คนวันพุธได้ไพ่ห้าดาบนะครับห้าดาบปกติในความหมายไพ่แปลว่าทรนงเย่อหยิ่งมีศักดิ์ศรีไม่เชื่อเรื่องดวงเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับขวานผ่าซากเอาแต่ใจเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้กำลังบ่งบอกถึงอุปนิสัยที่ต้องใช้ในสถานการณ์ให้ถูกต้องเช่นถ้าในเรื่องของการงานนะครับเหมาะสำหรับการเป็นศิลปินเดี่ยว เหมาะสำหรับการเป็นจ่าฝูงเหมาะสำหรับการเป็นคนที่ คิว ซี งาน นะครับและเหมาะสำหรับการทำธุรกิจส่วนตัวที่เป็นเจ้าของคนเดียวไม่ควรมี partner และไม่ควรมีหุ้นส่วนแต่ถ้ามี partner และมีหุ้นส่วน ไม่ควรอยู่ใน ดวงหรือโชคชะตาที่ต้องอาศัยจมูกคนอื่นต้องอาศัยจมูกตัวเองเท่านั้นถึงจะ work ถึงจะปังถึงจะเปี้ยงนะครับส่วนในเรื่องงานเขาบอกว่าอะไรที่ตกงานลาออกจากงานเปลี่ยนงานหรือมีเหตุที่ accident ก็แปลว่าจะมีจุดเริ่มต้นที่มีงานใหม่ที่ดีกว่าเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลกับ เรื่องของการงานนะครับในเรื่องของการเงินนะครับมันหมายถึงการมีปัญหาด้านหนี้สินนอกระบบในระบบนะครับและมีเรื่องของปัญหาการผ่อนบ้านผ่อนรถทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในช่วงของการคลี่คลายปัญหาและทุกสิ่งทุกอย่างกำลังตั้งเป้าหมายกับชีวิตว่า ต้องเป็นศูนย์และจะไม่ใช้ชีวิตติดลบกับปัญหาทางการเงินทั้งสิ้นนะครับในเรื่องของความรักส่วนใหญ่ไพ่ห้าดาบแปลว่าเลิกลาหย่าร้างเลิกลาหย่าร้างมีสองลักษณะนะครับเจอคู่ครองคนรักที่เลิกลาหย่าร้างมาแล้วกับช่วงโชคชะตาของคุณต้องการอยู่เป็นโสดตัดสินใจจะเลิกลาหย่าร้างและอยู่คนเดียวนี่คือลักษณะของความรักของคนวันพุธครับอ่ะ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงดีมีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ